อัดใหม่อัดใหม่ เมื่อกี้เมื่อกี้คลิปไม่ติด ตอนนั้นเมื่อกี้คลิปไม่ติดไอ้สัตว์ น่าจะเป็นเพราะแม่งนานไปแน่เลย อ้าวแล้วทำไมอีฟไม่ได้อยู่
เออนั่นแหละดีมากอีฟอีฟกดกดให้หน่อยกดกาแฟให้เยอะๆเนี่ย
<laughs>
ล้นออกไปเยอะ
ข้าชอบโกโก้ ข้าจะกินโกโก้ให้ล้นโลกไปเลย แล้วแม่งก็จะแหลกแล้วพวกเราก็จะแล้วพวกเราก็จะเด้งกัน
ๆร้อยร้อยแก้วเลย ร้อย
แล้วพวกเราก็จะแหลกแล้วพวกเราก็จะแหลกจนจนทะลุโลก แล้วกูก็ได้ลาเต้มา กูจะเอาโกโก้
กูจะรับ
โกโก้อยู่ไหน ดีครับ what the fuck
กูว่า แค่ร้อยแก้วนี้กูว่าจะระเบิด
<laughs> โกโก้ก็อยู่ไหน Where is โกโก้
โกโก้ โกโก้อะไม่มีเว้ยปุ่มมัน ปุ่มมันไอ้นี่ไปปุ่มมันต่ำไป
อืม ดีครับอร่อยครับ
ไปห้าสิบสองอ่ะแล้ว
อร่อยจังครับ
แหลกเริ่มเริ่มกระตุกแล้วเริ่มกระตุก
อืม อร่อย เร็วดิเพื่อน ก่อนที่พวกเราจะกระตุกตายหากันหมด
กดน้ำมือไทยก็ถึงดีครับ
<laughs> สักวัน
คนต่อไป
มันจะมี
โอ้
มันมี
กาแฟหายหมดเลย
<laughs> แล้วมัน ประเด็นคืออย่างงี้ ประเด็นคืออย่างงี้ ประเด็นคืออย่างงี้ประเด็นคืออย่างงี้เพื่อน
ประเด็นคืออะไร เออ
<laughs> มึงดูในตัวกู
มึงอย่าขำ
ดูในตัวกูสิเพื่อน นี่ไง กูเจอโกโก้ละ
กูรู้ว่ามี a lot of กาแฟใช่ไหม
ใช่
เออกาแฟอยู่
อืมนำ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  ดูตัวกูสิเพื่อน พอ พอเหี้ย พอเถอะ ครับ
ไปเดี๋ยวเดี๋ยวกูกด ready โอเคเรียบร้อย
แบบ บิ๊กบิ๊ก map เอา
มาอีฟกด ready มาเลยอยู่กดกาแฟได้ละอีฟ
เอา map อะไรเพื่อน map อะไรเพื่อน
เอ้ยขอปังปุ่มก่อนไม่ให้กดไม่ให้กดกดบังปุ่ม บังปุ่มกาแฟแม่งเลย
map อะไร
เอ่อตะครูตะครูกลับมาที่เดิมเมื่อกี้เราพลาดกันในนี่ไม่อย่าไป อย่าไป
ถ้าถ้ามันเข้าเอ้ยเดี๋ยว
ไม่
กูอยากรู้เหมือนกันถ้าว่าเราเข้า
ไออีฟไปไหนอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว แบบแบบนี้มันเข้าได้สูงสุดกี่คนวะ
ห้า
ห้าคนเหรอ
ใช่ห้าใช่
ถ้าถ้าว่าเราทั้งทีมเข้าเข้ามาในแมปนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น <laughs> คือพวกเราคือพวกเรา มันน่าจะกลายเป็นว่าพวกเราไม่กลัวผีอะ ถ้าพวกเราทั้งถ้าพวกเราทุกคนเข้ามากันอะ
น่าน่าจะเก็บกดอะ เย่ สาม
เริ่มเลยไหม
เริ่มเลย
โอเคไป
ช้าด้วยก็ได้ กด ready up ก่อน
กูไม่ไม่ต้องกดแล้วกูกูกดเริ่มไปแล้วแล้วถ้าตัวเขาก็มีเก็บแต่กาแฟมึงเห็นเมื่อกี้แล้วใช่ไหม เห็นช่อง inventory เมื่อกี้ไหม
อืม มีม็อกชะ
อ่ะเดี๋ยวให้ดูอีกรอบ
โอเคโอเค
<laughs> มาดูที่กล้อง ดูตรงกล้อง
อ่ะกูจะเอาหัวกูบังผี
เพื่อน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 กล้อง
ฮะ
เปิดกล้องดู
ก็ทำไมอ่ะ
เปิดกล้องดูดิ
เปิดเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวเปิดเราแบบ
ดูดูดู
What What อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว inventory เองเยอะ ของเองเยอะ
ดู เต็มไม่ได้อะไรก็ไม่รู้
กาแฟกาแฟ
เก็บทีกูแหลกเลยอ่ะ
เป็น มา
อืม โกโก้ร้อนอร่อยดีนะเพื่อน
อย่างเนี่ย เนี่ย
เริ่มกันเลยไหม
เอาโกโก้ไหม โกโก้ร้อน
โกโก้ร้อนเอาไปทำไมล่ะ
เออเนี่ย เอาไปลวกหน้าผีไง
ไม่ กว่ามันจะเริ่มกัน <laughs> โคตรนานอ่ะ
เกมโคตรช้า
รอบสองรอบแรกกูก็ลืมกดอัดเด็กแม่งเอ้ย
อย่าลืมสิ
You've arrived.
ไปตาม
Go check the whiteboard for any information that you might need. Once everybody's done and made their guesses,
กูต้อง
everybody should head into the van and you'll be out.
ว่ากระตุกแบบทำไมตามทัน
โอเคเข้ามามาละ
เรา
ให้กูเอาอะไรไปบ้าง
เดี๋ยวเราค่อยไปตั้งกล้อง ตอนนี้เราต้องหา อี เอ็ม เอฟ
ให้กูเอาอะไรไปบ้าง บอกมาเร็ว
เอากางเขนไปกางเขน
ไม่เขียนใช่ไหม
ตามหลัง
สวยงาม อะไรอีก
กางเขนอ๋อมันไอไอไอแท่งแดงๆมันไม่ได้เอาไว้นี่เว้ย มันมันไม่ได้เอาไว้เรียกผีเว้ยมันการกันผีแทน กูเพิ่งรู้
ฮะ
เออแล้วก็
ถ้ามันเรียกผีเราเราจะเอามันมาทำไม แล้วสรุปเราการเรียกผีนี่มันมีประโยชน์ยังไงวะอารมณ์แบบให้รีบจบเกมอ่ะ
การการผีไว้ไม่ให้มันออกจากห้อง
อ๋อ
แต่ก็น่าจะใช้ได้ไม่กี่ครั้ง
อ๋อ รอแป๊บ
อ้าวเดี๋ยวดูหน่อยดิลองเช็คดูเช็คหน้าโรงเรียนโอเคนั่งโรงเรียนแล้ว
ชึบโอเค มาทำไมสองอัน
หน้าโรงเรียน เรามา
ให้กูอะไรไปอีก
เรียน
<coughs>
ทำงานโรงเรียนได้
โอเคครับ
ทำนอน
ผมอัดคลิปอยู่
ก็ ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเนี่ย
โทษทีฮะอัดคลิปอยู่
โอเค
เดี๋ยวผมเสร็จตอนนี้แล้วปิดคลิปแล้วก็ไป โอเคผมลงถังเลยได้ป่ะ รอแป๊บกู เอฟ เค ไปหนึ่ง โอเค ดูถ้ากูจะเล่นตานี้ได้แค่ตอนเดียว
เคลียร์เคลียร์ เดี๋ยวละเคลียร์ละ ห้องนี้
อยู่ไหน
ห้องอะไรวะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
เคียงอยู่ไหน
ห้องทางเดินซ้าย ได้ขวาขวา โอ้ย หาแฟนโอเคกูหาห้องเจอ เจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ย
เพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่ไหน
มันออกแล้ว
อะไร ผีอะไร เฮ้ยมันอยู่นี่เหรอ ครับ
รีบเอาเอา เอาไปห้องนั้นกัน
ไหนไหน ว้าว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  ไปนะ กล้องไม่กล้องกล้องกูมีแล้วกล้องกูมีแล้วกล้องกูมี ทำการเปลี่ยนกล้อง แล้วเราก็จะทำการเปลี่ยนกล้องเข้าไป เออ ไม่ เดี๋ยวเราจะ freezing ยังไงมึงไม่เอาไอ้เครื่องวัดอุณหภูมิไปเนี่ย
ไม่ต้องวัดอุณหภูมิไม่ต้องแล้วเขากูเห็นแล้ว
โอเค
ฮัลโหลฮัลโหลได้ป่ะ
ฮัลโหลได้ยินได้ยิน
freezing freezing ออกออก freezing มี
ครับรอแป๊บ
freezing อยู่
โอเคกู เอฟ เค ไปนะ
ทำอะไร
เล่นกันอีกทีตอนเที่ยง
แล้วกูก็จะเอานกมาทาน
เออ เพื่ออะไรก็ไม่รู้
เฮ้ย ให้ไม้กางเขนหายไปสองอันเลย
เฮ้ยอันนี้แรง อันนี้แรงจริงว่ะ อันนี้โหดจริง แล้วเราก็จะเอานกมาให้มันฆ่าเล่น
ได้ละ สองอันเลยนะหายไปสองอัน What the fuck เฮ้ย
เปลี่ยนแล้วไง
ต้องไม่ต้องเอา
<laughs> บ้าเอ้ย
เราไม่มีโอกาสเข้าไปในห้องนั้นละแต่ที่
อ่ะเอาไป มันคือตัวอะไร คูณ คูณหรือเดมอน
รอแป๊บกูกูเบาะแสเดียวกูจริงๆเลย นั่นแต่มันที่สปีดบล็อกเลยที่ขาด
ข้ามก่อนเลย กู กูไม่มีเวลาละเพื่อน เพราะนะกูไม่มีเวลาละ กูไม่ กูต้องรีบจบแล้วก็รีบกลับปิดคลิปเลย เพราะกูมีงานบ้านต้องทำต่อ
โอเคโอเค ดีเล่นบุ๊กทำไปให้มันเขียนเล่นๆเป็นผีนักเรียนต้องเขียนได้เว้ยนะ
มันคือ มันคือตัวอะไร เดี๋ยวกูรอ เดี๋ยวกูรอเขียน เดี๋ยวกูรอเขียนประเภทผีอยู่ข้างหลัง กูรออยู่ที่รถ
ตายมันไม่คุ้ม เงินสองหมื่นบาท
โทษนะ ตอนนี้กู ตอนนี้ที่ ตอนนี้ที่มี ที่มีโอกาสเป็นมากที่สุดคือ คุณใช่ไหม กูเหรอ
ไม่ไม่ไม่มัน
มันไม่ฆ่านก
เงียบเงียบก่อน
กูจะค้างอยู่ที่ freezing นะ
มันตอบว่าไม่ได้ค่อยได้ยินเลย
ไม่ ตอบตรวจ
เออ
freezing ยัง
ยาอยู่
ตรวจ freezing ยังเพื่อน
มีมีจริง
freezing มีใช่ไหม
เออ
Spirit Box มันตอบไหม
มาหากล้อง ย้ายมาตรงนี้
เพื่อน Spirit Box มันตอบไหม ตอบมาเร็ว
ฝากดูไอ้นี่ด้วยฝากดูตัวออฟด้วยเอ้ยมันดับไฟนะ
Ghost Orb เหรอ
ไฟไฟ
มี Ghost Orb ด้วยใช่ไหม
ได้ไม่ตอบ
ไม่ตอบ Spirit Box
ไม่ตอบ
ไม่ตอบ Spirit Box ตอบไหม ตอนนี้มันเป็นอะไร รู้ยังว่ามันเป็นอะไร
ดาวเพื่อนอย่าเพิ่งดาวใจเย็น
ครับ
ใช่ไหมฮัลโหล
เราต้องรอเช็ค อี เอ็ม เอฟ ว่ะ ถ้า อี เอ็ม เอฟ มันไม่ตอบด้วย
ฮัลโหลได้ยินอยู่ใช่ไหม
ใช่ได้ยิน
โอเคโอเค
เร็วๆ อี มันจงตอบ อี เอ็ม เอฟ มาเดี๋ยวนี้อ่า อีเวน
อ๋อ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  ว้าย
เฮ้ย ยายยายยาย
เดี๋ยวเพื่อนกลับมาละ
ยังได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยกูกูกูไปลง เดี๋ยวเพิ่งออกนะ
ฆ่าตายแล้วโคตร toxic
มันตามมา มันจะกินอะไรนักหนา เฮ้ยมันตามเองอะ
โอเค โอเค ตอนนี้กูพร้อมลุยเต็มที่ละ เพื่อนตัวอะไร อี เอ็ม เอฟ เหรอ
เฮ้ย
อี เอ็ม เอฟ level ไหน เดี๋ยวในนี้มันขึ้นมา อี เอ็ม เอฟ level ห้า
อ่ะ อี เอ็ม เอฟ เบอร์ห้าเหรอ
ใช่
จากเสียงไม่น่าใช่นะ โอ้ย ทำมันเป็นสาวเลย
โหเย็ดแค่รอบนี้ยากอ่ะ
และเฮ้ยมันทัน
เย็ดแค่รอบนี้ยาก กูไม่ได้ดูกูไม่ดูด้วยกูไม่ได้ดูด้วยนะว่ากูปรับระดับเป็นเท่าไหร่ แต่น่าจะ
ก็แค่สอง
น่าจะน่าจะไม่สองก็สามอ่ะ
ไม่ เองไม่ปรับอะไรเลย
ไม่ถ้าถ้ามันเป็นหนึ่งกูจะเซอร์ไพรส์มาก
เหมือนฆ่านกเลย
เอาจริง
มันมายังมันมายัง
ยัง
ไป
โอเครอแป๊บหนึ่ง
ตอนนี้กูเล่นแทนน้องเลย
เอ้ยอะไรมันควักควัก
เย้ เป็นยังไง
standby ตรงคัทเอาท์เนี่ยถ้ามันดับไปเราจะรู้เลย
โอเค เราเจอแล้วว่ามันคือ demon
Demon เหรอ
ใช่เหรอวะ demon เหรอเราเราดูแค่เบาะแสอย่างเดียว
強くなれる
ไม่ไม่ไม่ ด้วย
ฮะ spirit demon Banshee poltergeist เราเดาไม่ได้ ช้อยมันเยอะ
มันมันมันฆ่านกอ่ะเออ
มันเองได้ยินเสียงมันฆ่าหนูอ่ะ
ได้ยิน
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยผีอ่ะมันมันเดินใกล้ไอ้กรงนกอ่ะ
ไม่เกี่ยวนะผีเดินใกล้กรงนกไม่เกี่ยวนะ
ถ้าใกล้กรงแสดงว่าเป็น toxic
ไม่ใช่ต้องฆ่ามันทิ้ง
Toxic เหรอ
ถึงจะเป็น
เฮ้ยแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับ มันเกิดอะไรขึ้นกับ
ถ้าเสียงผู้ชายเป็นยังไงอ่ะ
นี่ ทำไมทำไมกูใช้ไม่ได้
ถ้าเสียงผู้ชายเป็นยังไง
ต้องลองดับไฟดู
ตอนนี้กูตอนนี้กู standby อยู่ที่ไอ เนี่ย <coughs> กูเข้าไปลุยกับพวกมึงดีกว่า กู standby ห้องนี้น่าเบื่อชิบหายเลย
ตามนั้นไป จะไม่มาอีกเหรอนี่ขนาดดับไฟแล้วเนี่ย
น่าจะเป็นผีขี้อายไหม
ไม่ไม่ไม่มันเกิดด้วย มันไล่ล่า
Poltergeist ป่ะไม่ดิแต่มันดูดุนะ
demon มากกว่า
แต่มันไม่ฆ่านก เราต้องลองขึ้นได้
ไม่ มันอาจจะฆ่าพวกเราก็ได้เพียงแต่มันไม่ฆ่านกเฉย
เออ เดี๋ยวดูในนี้ก่อนนะดูในหนังสือ
ๆ
Being a zombie
<coughs> เอาเกลือไปโรยดีกว่า
อี วี ดี ตระกูล น่าจะกูลนะ
มีเสียงมีเสียงกรี๊ดด้วย รุ่น
แฟกเตอร์เห็นมอพีเทอร์อะไร
มาแล้ว
เราจะอยู่รวมๆกันไว้
demon
ค่าสปิน มันไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่กูลนี่หว่า มันไม่มีโอกาสเป็นกูล
ถ้าเข้าใกล้นกขนาดนี้แสดงว่าฆ่านกตายแล้วมั้ง
แต่มันไม่แต่มันมี freezing นะเพื่อน
ไปดูกันดิ ไปดูดิเพื่อน
มันไม่เป็นไปไม่ได้เว้ยเพราะว่ามันอยู่ในนั้น
ไปกับกูหน่อย ใครก็ได้ไปกับกูหน่อย
มันมีจะเป็น Ghost Orb อี
กูจะ
เอ็ม เอฟเดี๋ยวกูไปเช็ค
กูจะลองไปดูก่อนว่ามัน
Ghost Orb ดีกว่าถ้าเราเช็คได้จะรู้เลย
รอก่อนเดี๋ยวมึงไปคนเดียวเดี๋ยวตาย
เองไปกับพีที่เดี๋ยวไปเช็ค Ghost Orb ก่อนเดี๋ยวครับ
โอเค ฮัลโหลอีฟอยู่ไหม หรือว่านายเล่นอยู่ อาร์ต
ตอนนี้กู เล่นอยู่ตอนนี้กูเล่นอยู่
โอเค
หมออาร์ตเหรอ
ชึบ ชึบ ชึบ
ไหนดูหน่อย
ชึบโอเค
อยากไปบ้าง
อันนี้
อู้เชี่ยเดี๋ยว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  โอ้ว้าวเสียงเมื่อกี้มันอะไรเนี่ย
ได้ไม่
เสียงเมื่อกี้มันอะไรวะเนี่ย
เฮ้ย Ghost Orb Ghost Orb Ghost Orb เห็นแล้วเห็นแล้ว
กดออฟใช่ไหม
ใช่ใช่ Ghost Orb เห็นแล้ว
เดี๋ยว
ดีนะที่เอาไปเช็คโอ้โห
แล้วขอไปดูดิ
โอเคมีโอกาสเป็น Spirit Banshee ไม่ก็ Poltergeist อีกแล้วเหรอ
เดี๋ยว
เบาะแสไม่พออีกแล้ว ต้องไปเช็ค อี เอ็ม เอฟ
อ้าวไม่ใช่ toxic ดิ
ไม่ใช่ไงมันไม่ใช่
ทำไม ghost choice กูมันค้างอยู่ที่ Banshee อ่ะ
ไหนลองดูหน่อยลองเล่น Spirit Box ดูก่อน คนไม่ยอมตอบแต่ได้ยินเสียงแว่วๆลองดูหน่อยดิ
มันมี freezing ไหม เพื่อน มี freezing temperance ไหม
ขอดูโอกาสก่อน Toxic ไม่มีโอกาส อี เอ็ม เอฟ เป็น Banshee Spirit Box Poltergeist
อ๋อ
อย่าบอกนะว่า Poltergeist อีกแล้วเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วของกูมันค้างอยู่ที่
เดี๋ยว
Banshee อ่ะ
เดี๋ยว เอฟ
อืมมันต้องมี
โอนออฟ
อี เอ็ม เอฟ level ห้านะเว้ยถึงจะเป็น Banshee ได้
ออฟ
เดี๋ยวรอดู เดี๋ยวเข้าไปเช็คก่อนนะ
ครับกดออฟ
กูตั้งมันนบดีกว่า
เดี๋ยวกูเปลี่ยนตัวชาร์จแน่น
เราเราต้องรีบเลย
มันคืออะไร
โอ้โหปิดประตูหน้าห้องด้วย
ไม่มันมีโอกาสเป็นอะไรได้บ้าง
ครับ
กูนไหม กูนมันเป็นได้ไหม
โอ้โหนี่เองเล่นโรยเกลือตรง โรยโรยเกลือตรงลูกบิดประตูเลยเหรอ
ใช่
เฟิร์สแคปเอามาทำไม เฮ้ย
ลองใช้เอ่อ
หันเปล่า
มี toxic ไหม
ใช้อะไรไปบ้างเนี่ยลอง
มี toxic ไหมเพื่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่ toxic เป็นไปไม่ได้ toxic เป็นไปไม่ได้แล้วเว้ย
ผีไล่ล่าฆ่านก
โอ้โหมันเล่นจะหามอย่างเดียวเลย
ก็
ตอนนี้มีอะไรบ้าง อี เอ็ม เอฟ เลเวลเท่าไหร่
เช็คไม่ทันว่ะแต่ยะ
เอาอีเลย
อี เอ็ม เอฟ อะ เช็คไม่ทัน
นี่นี่นี่ไปเอ็มนี่ไป
อันไงจริงเราควรจะจุดมันแบบนี้นะแต่ว่าเบาะแสไม่พอ
เพราะว่า
เราลองเข้าไป
ตอนนี้คือกูกำลังหาอยู่ว่า อี เอ็ม เอฟ มันเท่าไหร่ มี toxic freezing
Toxic ไม่มี
toxic ไม่มี
ไม่มี มี
freezing มีไหม
แต่ freezing กับ
มีฟิติ้นมี
freezing มีโอเค
โคตรลบแปด
แต่มันมีโอกาสจะเป็นไปได้อย่างอื่นแทนโอ้โห
ฟ
ตอนเช็ค
demon มี freezing
อีเอ็ม เอฟ เดี๋ยวทิ้ง เอฟ ตรงนี้ดีกว่าเผื่อมันจะมา
ถ้าถ้านับในหมู่
เอาไปทิ้งดีกว่าเนี่ยมัน freezing
ถ้านับในหมู่ freezing จะมี spirit demon
หาตั้งกล้อง
Banshee แล้วก็ Poltergeist
ต้องเข้าไปเช็ค อี เอ็ม เอฟ ว่ะใครก็ได้ไปกับกูดิ เอ้ยเอาเอาเออไม้กางเขนอยู่นี่ว่ะ
ช่วยอะไรได้
เฮ้ย
ได้เวลาโรยเกลือ
จับโล ต้องเข้าไปเช็คอีก เอ้าปิดทำไม
กูไม่ได้ปิด
ปิดทำไม
จะให้ค่าโรยเกลือจะให้ค่าถ้าจะให้ค่าโรยเกลือบอกนะ
อา เนี่ยเข้าไปเช็คห้องอยู่ตรงๆแล้วมัน มันไม่ยอม อี เอ็ม เอฟ มันไม่ขึ้นอ่ะ
โอ้ว้าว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 
ขอดูก่อนไม้กางเขนยังไม่หายดีอยู่ เมื่อกี้ไม้กางเขนหายเพราะผีมันปากดี
เมื่อกี้เมื่อกี้โหดจริงไอ้สัตว์ไม่กางผีไม่กางเขนหายไปสองสองอันอะ
ต้องตัด มันทำอะไรกับไม้เขนไม่ได้มันไม่ผ่าน
เป็นแต่รอบนี้หินจริงว่ะ
ในถ้าว่าเราไม่ใช่ อี เอ็ม เอฟ
เฮ้ยรอบนี้หินว่ะ
มันไม่ยอมมา
รอบนี้หินอยู่ เจอห้องหนึ่งน่าสงสัยอีกบอกกูนะเดี๋ยวกูโรยเกลือให้ มันกูเออาร์เออาร์โรยเกลืออย่างเดียวอะ
ไม่เห็นได้
เออาร์โรยเกลือ
เออาเลยพยายามจะให้ผีมันออกมาจากห้องได้ใช่ไหม
ใช่
เมื่อกี้เจอผีครั้งหนึ่ง ใช่ไหม
ไม่
ไม่มึงเห็นมันโรยมึงเห็นรอยเท้าเหรอ มันนานจังวะ
อี เอ็ม เอฟ ไม่มันไม่ขึ้น
ไม่ถ้ามันถ้ามันเกินครึ่งชั่วโมงกูคงต้องกูคงต้องแบ่งเป็นสอง part แล้วอะ
ไม่แน่ใจ
โอ้ยเฮีย เฮ้ยนี่น่ากลัวจริงว่ะ
เฮ้ย แล้ว ใช่
สวัสดีครับ
Are you here?
จะสติพวกคุณเหลือเท่าไหร่
สติสติกูเหลือเจ็ดสิบเจ็ด
กูสามเก้าสามสองเลยเนี่ย
สติกูเหลือเจ็ดสิบเจ็ด
จะกินโดนัท
มันไม่ยอมตอบฮัลโหล มันไม่ตอบอ่ะ
จะกิน
ข้าขอกินโดนัท
นะ กินโดนัทก่อน
สติกูเหลือเจ็ดสิบเจ็ดไม่กินโดนัทแล้วมันผ่อนคลายเหรอ ได้โดนัทไหม ฮัลโหลเพื่อนเอาโดนัทไป เพื่อนเคียงเอาโดนัทไป มึงเนี่ย เคียงโดนัทมาเร็ว โอเค
ไม่ทันแล้วละ
โอเคสร้างมาเถอะ
อืม
แจกกัน
อร่อยดี
อืมอร่อย
สติเพิ่มขึ้น
โอ้ไม่ เฮ้ยเดี๋ยวเขาไปเช็คหนังสือดีกว่า
โอเคหนึ่งร้อยเรียบร้อยกูพร้อมแล้ว
เดี๋ยวดูก่อน เจ็ดสี่
นี่
ขึ้นเจ็ดสี่
แป๊บเดียว
เฮ้ยมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวลอง
แป๊บเดียวลดเหลือเก้าสิบเก้าเย็ดเค
เจ็ด ก่อน
โคตรเหี้ยละ
เฮ้ยสปี
ลองใช้สปิ
เลือดเหลือเก้าแปด มันลดลงเรื่อยๆเลยอะ
ไอ้นี่โปรตุเกสแต่ไม่เป็นมันมีโอกาสไม่เป็นได้เว้ย spirit spirit กูอะ
เย็ดเคลดลงเรื่อยๆเลยกูออกไปข้างนอกก่อน
ลองใช้สปิด
กูจะเช็คแค่ อี เอ็ม เอฟ กับ Spirit Book ด้วยถ้ามันยังไม่เขียนอีก เอ่อนั่นแหละ เออเออเออ
พูดไปผิดถูกแล้วไอ้เหี้ย
เอาเอาเอา
ไม่ปัด เดี๋ยวเรา
แล้วเพื่อนเราจะโรยเกลือกันตรงนี้ทำไมเนี่ย <laughs> แล้วตอนนี้เพื่อนเราจะโรยเกลือกันทำไมเนี่ย โอเค
ได้กว่านี้
กูก็ไม่รู้คือกัน
ไปเดี๋ยวเราเอาพับเข้าไปใกล้กว่านี้
ใช่
ได้แล้ว
ใกล้จะตายแล้วเพื่อนเราอะ
ใกล้เกินไปมันปัด
มันใกล้แล้วเพื่อนใกล้จะตาย
กูเอาโดนัทมา
พยายาม
ไม่
ของกูเข้าเคียวอินกันเลย <laughs> เฮ้ยกูขอโทษกูสปอยไปแล้ว เป็นไง
ไม่อ่านหนังสือไม่ใช่เหรอว่า ยู เอฟ และชัดเจน เฮ้ย ไป
เออ
แต่บัญชีอะไร ครับ เรารีบจบกันก่อนบัญชี
เฮ้ยรีบจบรีบจบไป นี่คือเรื่องไดโอ
วิ่งช้า โอเควิ่งเร็วแล้ว
ลองแชร์อันนี้ดิ
อะไร เอ็ม เอฟ ก็พอแล้ว
นี่คือเรื่องไดโอ
ไปแล้วอาร์ตไปแล้ว มันไม่มันไม่ยอมเขียนอ่ะ
มันคือตัวอะไร สรุป
ให้ใครสัก
มัน
เวทเข้า
มัน
มันซี โอเคเรียบร้อย รอบนี้กูจะได้คะแนนกับเขาสักที <laughs> แม่งเอ้ย
ไปไป เอ้ยเดี๋ยวดู quest ด้วยเผื่อได้โบนัส
exit เออ exit เออ
not done not done not done เออเออช่างมันเถอะเรารีบไปกันเถอะ
เออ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 โอ้เรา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  ลุกขึ้นมายังโอเค
ใช่ไง ghost orb ไง
เรียบร้อย
เมื่อกี้ผีเกิด
เท่าไหร่
เมื่อกี้ผีเกิด
ได้
สรุปมันคือตัวอะไร
อ้าว
อาร์ตกูว่ามึงดูกล้องเถอะ
เกิด เมื่อกี้ผีเกิด
เออแล้วแล้วอันแม่บัญชีโอ อี ซี
โอ้ย
easy ใช้เวลานานมาก
ไม่อะไรเลย
บันซีเหรอ
ไม่อะไรเลย
บัญชีถูกถูก
มา
ใช่เออบันซีกูถูก เรียบร้อย
โอเค
กูได้ เอ็กซ์ พี สักที
ไปไปทำต่อ
โอเค แค่นี้แหละ กลับไปคลิปมันก่อนสิ
เอาแค่ออกจากเกมแล้วจะไม่ออกจากตา
กลับไปคลิปกันก่อนสิเพื่อน
เก้าสามเจ็ดสาม
ก็ เออ
สองเจ็ด
นั่นแหละ ไปละ
มาละ
See you again.